สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาทำไม มาทำไม วันนี้ทำความสะอาดบ้านนะคะ วันนี้ <laughs> ครบอาทิตย์หนึ่งพอดีเลย มาถึงเยอรมัน นี่ เตา เห็นไหม เวลาเราหุงข้าวหุงเวลาเราทำกับข้าวแล้วมัน เวลาอะไรล้นมาเนาะ มันก็จะเกาะ ต้องขูด ถ้าเราไม่ขูดไม่ออก มันก็สะสมเข้าไปสะสมเข้าไป มันก็จะ เก่าเร็ว พวกฝรั่งเนี่ยเขาใช้ของเขารู้จักเขารู้จักใช้นะ ของใช้เขานะ่ะ อยู่ได้ ของใช้เขาทน แล้วมันทน แต่ถ้าเราไม่รักษามันก็จะ อ่า เก่าไวเนาะ อืม มันไม่เสียง่ายเหมือนบ้านเราเนาะ มันทนเราก็ต้อง รักษามันไว้ มันก็จะใหม่ มันก็จะอยู่ได้นานเนาะ เนี่ย อันนี้เกือบยี่สิบปีแล้วเนาะเพื่อนเนี่ย ตั้งแต่พร้อมบ้านนั่นแหละ พร้อมบ้าน ไม่ใช่ยี่สิบ ยี่สิบแล้ว ยี่สิบปีแล้วเพื่อนๆ ลืมไป ปีสองพัน อันนี้มันต้องสองพันสอง สองพัน สองพัน สองพันหนึ่ง เออ ยี่สิบปีแล้ว เนาะ ครบยี่สิบปี ยี่สิบปีพอดีบ้านหลังนี้ ยังใหม่อยู่บ้านหลังนี้ <laughs> บ้านบางบางบ้านตั้ง เออเป็นร้อยร้อยเนาะ แต่เป็น แต่ว่าข้างในเขาก็จะปรับปรุงใหม่เนาะ ข้างนอกดูไม่สวย แต่ข้างในเขาจะปรับปรุงใหม่ ถ้าบ้านเป็นระอ่า อ่าร้อยร้อยปีเนาะ มาเดี๋ยวยายก็ทำก่อน ครัวฝรั่งน่ะเล็กๆเพื่อนๆไม่เหมาะกับพวกเราเลย เนาะ ฝรั่งเขาก็ไม่ค่อยทำอาหารแบบพวกเราอะนะแบบ เหมือนพวกทอดทอดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยทำแบบเราเนาะอะไรเขาก็ในเตาอบเอาแต่เราสิ ส่วนมากจะทอด ทอดโน่นทอดนี่ทอดนั่นนะอู้ยเพื่อนๆมันน้ำมันเนาะครัวเขาเล็กๆเห็นไหมครัวฝรั่งเล็กๆแต่เขาทำอาหารมันคนละอย่างกับเรา พอเราทำแบบ มันเหนียวอ่ะเพื่อนๆเนาะมันเหนียว ยายตาไม่อยากให้ใครมาบ้านเลยบ้านเรามันไม่เหมือน <laughs> มันไม่เหมือนบ้านฝรั่งเนาะฝรั่งเขาสะอาดเนียบเลยไอเรา <laughs> จับไปตรงไหนก็เหนียวไปหมด <laughs> เออ ตรงนี้ตรงที่ยาย เอ่อวางกระถาง ผักเนาะ ว่าจะเพาะพวกไอ้นั่นยังไม่ได้เพาะเลยเพื่อนๆแต่ก็ยังไม่รีบเท่าไหร่หรอกไอ้พวก โหระพาแมงลักเนาะ พวกนั้นอ่ะไม่รีบเท่าไหร่หรอก เดี๋ยวค่อยเพาะเดี๋ยวให้อากาศดีๆก่อน ไปเพื่อนๆเสร็จละ นี่นะคะยายไม่ได้ถูพื้นหรอกถูแต่ตรงไหนที่สกปรกสกปรก วันนี้ขี้เกียจ <laughs> ไม่ได้ถูทุกวันไม่ได้ถูทุกวันหรือถูทุกอาทิตย์แบบเมืองไทยเนาะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีฝุ่นเหมือนเมืองไทย เออ อาทิตย์สองอาทิตย์ค่อยถูทีหนึ่งนี่ดูแดดออกจ้าแต่เผาไฟผิง เห็นไหม เสร็จแล้ว เนาะ ไปแต่ยายจะพาไปเก็บ ไข่ นู่นแฟนยายไปเอาฟืนนู่น เอาขยะไปทิ้งไปเอาฟืน ฮะ แล้วเราก็จะไปเก็บไข่ โอ้ดูดิ กลางคืนมันจะสวย เนาะ ไปเดี๋ยวขอใส่เสื้อก่อน เดี๋ยวค่อยไปเอาไปเก็บไข่ เอ๊ะกี่วันแล้วไข่ เดี๋ยวไปดู นี่นะคะอันนี้ก็ครัว อากาศดีอยู่แต่ลมแรงเพื่อนๆมาเพื่อนๆอากาศก็จะประมาณเนี้ย เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออก เดี๋ยวขอเก็บไข่ก่อน เดี๋ยวค่อยไปทำมาให้อาหารไก่ ยายแวะมาเอาใบผักนิดนึงไปให้ไก่ อุ้ยอากาศดีจังเลยเนี่ย แต่ลมยังแรงอยู่เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวขอเก็บใบผักก่อน เก็บใบผักเก็บผักไว้ไว้กินก่อน โอ้ย ลมแรงเหมือนเดิมแหละเนี่ย เห็นแต่ว่าแดดมันออกก็ลมแรงเหมือนเดิม ยังไม่รู้เลยว่าจะกินอะไรยายวันนี้ เห็นไหมอากาศดีๆว่าจะพา เอฟ ซี ชมสวนสักหน่อยนึง เดินดูพวกไอ้เนี่ยแต่ก็ลมแรง ถ่ายคลิปมาก็ลมแรงอีก สวยไหมบรรยากาศ เดี๋ยวก็มืดอีกนู่นด้านนู้นเห็นไหมนู่นมืดละ มันเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวมืดเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวมืด อ้าวนึกว่าสามวันแล้วเพื่อนๆนี่ไม่ใช่สองวัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเก็บ เนาะ นึกว่าสามวัน เฮ้ย ลมเย็น ไปเพื่อนๆพรุ่งนี้ค่อยเก็บเดี๋ยวไปทำกับข้าวกินก่อน นี่นะคะบรรยากาศดีมากเลย เนาะถ้าถ้าเกิดอากาศมันไม่หนาวไม่เย็นนะถ้าไม่มีลมอากาศไม่เย็นนะโอ้ยเพื่อนๆ <laughs> เอาดินใส่กระถางไว้ไว้ว่าจะมันไม่อยากทำนะมือมันเย็นนะเพื่อนๆนนเอาดินใส่กระถางไว้ว่าจะมาไอเอาดินใส่ไอ้กระมังไว้ว่าจะมาแบ่งใส่กระถางไปแยกพริกนะ อุ้ย มันไม่อยากค่ะมือมันเย็นนะเพื่อนๆเนาะ ไม่อยากจับอะไรเลย ไปเดี๋ยวยายไปทำกับข้าวกินก่อน นี่ดูถ้ามันไม่มีลมก็โอเคอยู่นะมันไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ มีลมหนาว นี่ไงดินยายเดี๋ยวยายจะเอาใส่กระถางแล้วจะลองเอาผักมาปลูกในนี้ ไว้ตรงนี้มันอุ่นๆอุ่นๆหน่อย แต่ฝีมือบนเกะกะมองไม่สวยงามช่างเหอะ <laughs> ช่างเหอะเดี๋ยวยายจะปลูกลองเอาเรดิตมาปลูก กับข้าวแฟนยายวันนี้ ปลาทอด ผัดมันฝรั่งบีทรูทสลัด มาผัดหอมใหญ่ให้มันหอมก่อน แล้วก็ค่อยเอามันฝรั่งลงไปผัด เนาะ เนี่ยนะคะ เสร็จแล้วอาหารของแฟนยายวันนี้ สลัดมันฝรั่งผัด ปลาทอด ฝรั่งเขาถ้ากินปลาเขาจะบีบมะนาวใส่เนาะ อันนั้นก็บีทรูทสลัด น้ำแบล็คเบอร์รี่ เนาะ ป่ะทีนี้ของเรายังไม่รู้เลย <laughs> แฟนยายก็ถามว่ากินปลาไหม บอกว่าไม่เอา <laughs> พอทอดให้เขาเสร็จแล้วโอ้ยอยากกิน แต่ไม่ได้แล้วสายเกินไปเพราะเขาเอามาออกมาตัวเดียวเองเอาเอาออกมาจาก ช่องฟิตเนาะ ของเราเดี๋ยวขอนึกก่อน <laughs> ขอพักเหนื่อยก่อน มายายกินแบบง่ายๆ อุ่นข้าว แล้วก็ไข่ต้ม แล้วก็น้ำพริก ปลาร้า แหนม ทอดแหนมกิน <laughs> แหนมเราเอง นี่ผัก เนาะ เนี่ยกินแค่นี้แหละ เอาแบบง่ายๆ เพราะว่าขี้เกียจทำกับข้าว เพราะพรุ่งนี้จะทำกับข้าว เลี้ยงแขกข้างบ้าน เลี้ยงฝรั่งข้างบ้านก็เลย วันนี้กินแค่นี้แหละ เนาะ แค่นี้ก็สุดยอดแล้วนี่